ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้กันนะคะ วันนี้นะ จะเป็นดอกไม้ติดเล็บนะคะ เป็นแบบทรงแหลมนะคะ ทรงแหลม จะได้ดูผิวๆนะคะ อันนี้คือการแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะคะ ดอกนี้นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ไม่ต้องมีอะไรมาก อันนี้คือน้ำยานะคะ อะคริลิกนะคะ สีใสนะ แล้วเดี๋ยวเราผสมเหมือนเดิมนะคะ ที่ร้านจะใช้แค่สองตัวนี้นะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นผงขาวขุ่นนะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นแบบสิบ อ่า หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ใช้ได้คุ้มมากเลยนะ แบบแรกนะคะ เราก็วางลงนะคะ แล้วก็กรีดเหมือนเดิมนะคะ ทุกดอกอะค่ะ มันจะต้องกรีด ฐานลงมานะคะ ดันนะคะ ดันให้เขากระจายนะคะ แล้วก็กรีดให้ผิวนะคะ ให้ปลายเขาแหลมๆนะ จะได้ดูสวยงามนะคะ หรือจะทำแบบมนก็ได้ค่ะ แล้วแต่มันจะมีหลายแบบเนาะใครที่ฝึกปั้นแรกๆนะคะ ต้องไปฝึกจุ่มน้ำยานะคะ เพื่อให้ได้ผงที่เราต้องการที่จะตัวดอกไม้นะคะ แต่ละดอก อันนี้เราก็แปะขนาดกลีบนะคะ ให้มันเท่าๆกันนะแต่งทรงนิดนึงนะคะเหมือนเดิมค่ะ กรีดเข้ามานะคะ และช่วงล่างนะคะ เราจะทำสามกลีบพอนะคะ เห็นไหมคะ ทำแค่สามกลีบนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นกลีบทับกลีบนะคะ หรือเอาไว้ตรงด้านซ้ายหรือขวาของเราก็ได้นะคะหรือจะทำตามช่างไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็แปะๆไปเลยนะคะ ใครที่กำลังฝึกปั้นนะคะ ดูตามช่างไปก็ได้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะ อันนี้เราก็จะหมุนตัวหลอดนิดนึงนะคะ ให้ดูแหลมไว้นะคะ มันจะได้ดูผิว หรือจะเป็นทรงมนก็ได้ค่ะ ได้หมดนะ แต่ว่าเราทำหลายๆแบบมันจะได้ดูสวยงาม ดูหลายๆแบบ เอาไว้ให้ลูกค้าเลือก ทรงมนก็มีนะคะ ทรงแบบไม่ต้องมีปลายแหลมเนาะ ทำแบบนั้นก็ได้ แต่แบบนี้จะดูสวยด้วย มีให้เลือกหลายๆแบบ อันนี้คือดอกสีขาวง่ายมากเลยนะคะ เห็นไหม มันก็จะได้คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะเอาไป ต้องติดเพชรนะคะ ติดเพชรแล้วก็ ติดเพชรแล้วก็กรีดเส้นนะคะ กรีดด้วยสีอะคริลิกนะคะ อพอเราตกแต่งแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเวลาเราติดนะคะ อรอให้ตัวผงอะคริลิกนะคะ แห้งนะคะ ประมาณสัก ถ้าเราปั้นดอกนะคะ ก็รอสักประมาณ วันหรือสองวันนะคะ แล้วเราก็แกะออกได้เลยนะ มันจะกรอบออกมาเลยนะคะ แล้วเราก็ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลย มันก็ จะติดกับเล็บเราเลยนะคะ นี่พอดีเลย อันนี้คือถ้าเป็นเล็บจริงนะคะ ก็พอดี เราก็ย่อลงก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเล็บจริงนะ นี่ประมาณนี้ จะดูสวย อันนี้คือเป็น พี วี ซี นะคะ แต่เป็นเบอร์สองนะ เราก็ติดได้พอดีเห็นไหมคะ อันนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ใครที่สนใจน้ำยาหรือผงอะคริลิกนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ